สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนคะ เช้านี้นะคะ แม่ Nong Wray พาทุกท่านนะคะ เข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราได้ปลาทูสองตัวนะคะทุกคน แน่ แล้วเราก็นี่ค่ะทุกคน พริกกระเทียมนะคะ ทุกคน เราคั่วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มก่อนคั่วค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะ สุกได้ทั่วถึงอย่างแน่นอนค่ะทุกคนคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะตำป่นปลาทูนะคะ แล้วก็ผักในสวนของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บผักอะไรนั้นตามไปชมกันค่ะ ไปกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปนะคะ เราก็จะต้มน้ำนะคะ ใส่เกลือเตรียมไว้ก่อนค่ะทุกคน รอน้ำเดือดเอาผักลงเรียบร้อยนะคะ เสร็จง่ายๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเติมเกลือไว้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราต้มน้ำไว้แล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปจ้ะ จากนั้นก็เดี๋ยวไปเก็บผักกันก่อนค่ะ ปลาทูก็เดี๋ยวเก็บผักก่อนเนาะ แล้วค่อยมาตำจ้า นี่เลยค่ะทุกคน ผักที่เราจะมาเก็บในวันนี้นะคะ ทุกคน ปล่อยไว้จะแก่ไปก่อนนะคะ ทุกคน เราก็จะมาเก็บชะอมของเราเนี่ยแหละค่ะทุกคน เก็บชะอมไปลวกกินกับป่นปลาทูค่ะทุกคนค่ะ นี่จ้า เดี๋ยวขอเก็บผักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เก็บผักแป๊บหนึ่งนะจ้า เนี่ยค่ะ ตอนนี้ตัดเสร็จแล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เราตัดแล้วนะคะ เราก็แต่งกิ่งไปด้วยพร้อมอีกเลยนะคะ ทุกคนเนาะ บางยอดนะคะ ก็กำลังแตกใหม่ ยังมีอยู่ค่ะทุกคน อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน ชะอมนะคะ ปลูกครั้งเดียวนะคะ กินได้ไปยาวๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่ที่เราเก็บมาได้นะคะ ทุกคน นี่จ้า นี่ เราก็จะไปลวกชะอมกันจ้า ไปเลยจ้า นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็นำชะอมมาล้างทำความสะอาดเนาะ ล้างน้ำนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ลวกได้เลยจ้า นี่ค่ะ เราก็ลวกแต่พอสุกนะคะ แล้วก็นำขึ้นได้เลยจ้า นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ชะอมเราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะมาเจียวไข่กันด้วยค่ะทุกคน แม่น้องก็จะใส่เป็นผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะทุกคน เตรียมเจียวไข่จ้า เนี่ยค่ะ จากนั้นก็ตั้งกระทะนะคะ เติมน้ำมันนะคะ รอน้ำมันร้อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปเจียวได้เลยจ้า จากนั้นก็ไข่เจียวของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ไข่เจียวของเราเสร็จค่ะ จากนั้นก็เดี๋ยวตำปลาทูกันค่ะทุกคน ตอนนี้ก็จะขอแกะก้างปลาทูออกแป๊บหนึ่งค่ะทุกคนคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ เราก็แกะเนื้อปลาทูเสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่จ้า นี่นะคะ แกะปลาทูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกกระเทียมหอมแดงนะคะ ทุกคนที่เราคั่วไว้เนาะ ใส่ลงไปได้เลยจ้า จากนั้นก็ตำตำให้ละเอียดนะคะ ตามใจเรานะคะทุกคน ละเอียดมากละเอียดน้อยนะคะ ใส่เกลือลงไปด้วยนิดนึงค่ะทุกคน ใส่เกลือใส่ผงชูรสนะคะ ตำตำค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ตำละเอียดแล้วนะคะ ตามใจเรานะคะทุกคน จากนั้นก็ใส่ปลาทูลงไปจ้า ตำไปจ้า ถ้าใครจะใส่เป็นปลาร้านะคะ ทุกคนก็ใส่ได้นะจ๊ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน แม่น้องไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าเด้อ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ป่นปลาทูแห้งนะคะ หรือว่าท่านไหนอยากกินแบบเป็นน้ำๆ นะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำต้มสุกนะคะ ละลายให้เข้ากันนะคะ ทุกคนก็แซ่บได้เหมือนกันค่ะทุกคน ตอนนี้กับข้าวเราเสร็จแล้วนะคะ ก็มาทานข้าวด้วยกันเด้อทุกคนคะ ป่นจ้า ป่นปลาทูนะคะ พร้อมชะอมจากสวนเราเองเนาะ แล้วก็ไข่เจียวค่ะทุกคน เมนูง่ายๆ แต่อิ่มอร่อย อิ่มอยู่ท้อง ค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ Nong Wray ขอตัวไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย